เครื่องเสียงชุดเล็ก ชุดกลางและชุดใหญ่ต่างกันยังไง เครื่องเสียงที่ติดตั้งในรถตู้ในตอนนี้จะมีหลายแบบให้เลือกมากๆเลย มีตั้งแต่ชุดเริ่มต้นประกอบไปด้วยวิทยุหนึ่งเครื่องและลำโพงเสียงกลางอีกสองคู่ ซึ่งลำโพงสองคู่นี้ส่วนใหญ่จะนิยมติดตั้งในห้องโดยสารที่ด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้กระจายเสียงทั่วกันทั้งห้องโดยสาร เหมาะกับลูกค้าที่ไม่เน้นใช้งานเครื่องเสียงมาก เสียงที่ได้จะอยู่ในระดับที่ใช้ได้ และชุดต่อมาจะเป็นชุดกลาง สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในชุดนี้จะเป็น power amp ขับเสียงกลางและ preamp สำหรับปรับรายละเอียดเสียง ในชุดนี้เสียงจะเริ่มมีรายละเอียดมากขึ้น สามารถปรับเสียงให้ดังขึ้นมากกว่าเดิม เนื่องจากมี power amp เข้ามาขับเสียงกลางทำให้เสียงไม่จม แยกรายละเอียดเสียงได้ และตั้งแต่ชุดนี้เป็นต้นไปเราจะสามารถติด pre ไมค์กับไมค์ลอยเอาไว้ร้องคาราโอเกะได้แล้ว ส่วนชุดสุดท้ายจะเป็นชุดใหญ่ที่เพิ่มมาจะเป็นระบบของซับวูเฟอร์มีทั้ง power amp สำหรับขับเสียง sub ลำโพง sub และตู้ sub ทำให้ในชุดนี้เสียงจะมีมิติเสียงเบสเพิ่มเข้ามา ให้เสียงสมบูรณ์ยิ่งขึ้น และสำหรับลูกค้าที่เป็นเบาะใบรับรองไม่สามารถดัดแปลงขาเบาะได้จะมีอีกทางเลือกหนึ่งคือ การเปลี่ยนจากตู้ sub ให้เป็น sub box ติดใต้เบาะแทนทำให้มีมิติเสียงเบสและไม่ต้องดัดแปลงขาเบาะด้วย สรุปคือการเลือกชุดเครื่องเสียงแต่ละแบบขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถ้าจะต้องการเริ่มต้นที่ชุดแรกไปใช้งานก่อน แล้วค่อยมาอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มอุปกรณ์ให้เป็นชุดกลางหรือชุดใหญ่ก็ทำได้ หรือถ้าอยากจะใช้ไมโครโฟนสำหรับให้ไกด์พูดก็ติดตั้ง pre ไมค์และไมค์ลอยแยกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นชุดไหน ซึ่งทุกชุดของเครื่องเสียงที่นิพนธ์การช่างก็พร้อม support ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนต้องการติดตั้งเครื่องเสียงก็ติดต่อมาได้เลยที่นิพนธ์การช่าง จะโทรมาคุยกันก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ add ไลน์ทักมาคุยกันก่อนก็ได้ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย